สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนานะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำเมนูง่ายๆค่ะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำเลยค่ะค่ะ ต่อไปก็มาดูส่วนผสมนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ มีน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ ส่วนผสมก็นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำกะหล่ำปีนะคะ มาแกะนะคะ แกะแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็จะไม่หั่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็ฉีกกะหล่ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำกระเทียมนะคะ แกะเปลือกออกแล้วก็มาซอย ซอยเสร็จแล้วก็สับสับให้ละเอียดนะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผัดนะคะ คุณแม่ก็จะตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางอยู่นะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะทำให้กระเทียมของเราไหม้ได้นะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะ ก็กระเทียมก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะนำผักนะคะ กะหล่ำนะคะ ที่ล้างน้ำแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก็นำลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะผัดด้วยไฟแรงนะคะ จากนั้นก็จะคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ผัดมาเรื่อยๆผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะเอาน้ำปลานะคะ มาโรยข้างๆขอบกระทะนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อให้น้ำปลาเขามีกลิ่นไหม้ขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้ ผัดกะหล่ำของเรามีรสชาติที่หอมแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็ชิมรสตามความชอบนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะ สูตรคุณแม่น้องกัปตันบ้านนานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ